เอาแก้วออกมาเพื่ออะไรเนี่ย สวัสดีค่ะ วันนี้มากินหอยแครงนกให้ดูนะ มีใครเคยกินหรือยัง แบบหนูลวกสุกแล้วนะทุกคน แต่หนูแบบซาชิมิมีอยู่3ตอนนะ เดี๋ยวจะมากินให้ดูนะ แบบซาชิมิ3ตอนใหญ่ๆเลย เดี๋ยวกินให้เบิ่งเด้อ มันสิแซ่บส่ำใดแบบสุกกับแบบดิบเนาะ เห็นสาวยูทูบเบอร์ ช่องหนึ่งกินนะแบบดิบนะ เขาก็เลยว่าอยากลองเบิ่งอะนะ แล้วมาซีมให้เบิ่งเด้อ อันนี้แบบซาชิมินะทุกคน อันนี้แบบสุก แบบสุกมันจะหยาบกว่าแบบดิบอ่ะ อันนี้แบบซาชิมินะ ซาชิมิอร่อยกว่านะโดยส่วนตัวแล้ว เพราะมันกรอบ แบบ กินซาชิมิอร่อยกว่านะโดยส่วนตัว
อุ้ยอยากกินขนมเนี่ยขนมไม่เอา
มันจะได้กรอบ อันนี้มันจะถ้าไปลวกสุกแล้วมันจะหยาบนิดนึงนะ
ขนมถ้วย
มันจะเหนียวไปนิดนึง รอบหลังเดี๋ยวซื้อแบบซาชิมิแบบดิบซาชิมิมากิน กินซาชิมิดีกว่าอันนี้มันสุกแล้วนะ ดิบแซ่บกว่า อร่อย หอยแครงนกเขาเรียกอะชื่อมันอะ
ก็ทำทีเหมือนกัน ค่อยรอ30 นาที ถ้าหลับก็ดี กินกับทอด มาละมันไปของผมค่ะ
แบบดิบอร่อยมากเลย ไม่น่าล่ะ ติ๊กต็อกเกอร์คนนั้นกินซาชิมิ แต่แซ่บให้ รอบหลังซื้อใหม่
คนในเกาหลีได้กินละ ไม่รู้เจ้าไหนเร็วทันใจมาก อร่อยสมกับที่อยากกิน ทาร์ตไข่โอ้ทาร์ตไข่ทาร์ตมะพร้าว
ไม่กินของหยอกแต่เสียงดังนี่พี่น้อง เสียงรถเสียงเรือ คมคักคมแน่